ไปพี่น้อง เช้านี้ที่สกลนคร จะพาพี่พาน้องเลาะจักหน่อยตา ไปพี่น้องไป เดินทาง ไปเบิ่งถนนหนทางในช่วงปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวก็เริ่มมาจ่อแล้วพี่น้องเอ้ย จ่อข้างทาง ถ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ อากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย พอดีเลย โอ้ อยากให้แบบนี้ตลอดปีตลอดชาติเลยเนาะ อากาศเย็นเลย โอ้ ปลูกบ้านอยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะเบิ่งสมุนไพรพร้อมพี่น้อง เลาะเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งพร้อม ตาเราไปนาบ่ตา นั่น ยายเบี้ยวผิงไฟแล้ว ทำอะไรยายเบี้ยว ไปเข้าป่าจักหน่อยพี่น้อง ไปนำกัน ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเลาะป่าเลาะหาหยังพี่น้อง ไป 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 โอ้ คนจะมาสร้างบ้านอยู่กลางป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮาสิเจอหยังบ่เนาะอยู่กลางป่านี่เนาะ เราจะเจออะไรไหมในกลางป่า บ่ทันได้พาพี่พาน้องเลาะจักเทื่อแถว โอ้ ข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้ว เกี่ยวแล้วทางนี้ พี่น้อง พี่น้อง เข้าป่ามาเจอบักส้มซื่นกำลังสุกพี่น้อง นี่ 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 ใครเคยกินบ่บักส้มซื่นนี่ เข้าป่าเมืองสกลนคร มาเจอหมากส้มซื่นกำลังสุกพี่น้องนี่ หวานนะพี่น้องเอ้ย บางต้นนี่หวานหวานพี่น้องเอ้ย บางต้นจะหวานนะพี่น้องเด้อ ครับ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งทางโบราณพี่น้อง นี่ทางโบราณนะพี่น้องเด้อ ทางสมัยก่อน แต่ปู่ย่าตายายผมละเพิ่นพาเที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งป่าจักหน่อย ว่าเฮาสิเจอหยังพี่น้อง ป่านี้แต่เก่าเป็นป่าเห็ดได้พี่น้องเอ้ย ป่าเห็ด ป่าหมากหอยเลื้อยพี่น้องเอ้ย แต่เก่า อยู่แถวนี้